สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาแสดงละครเรื่องหนูน้อยหมวกแดงนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กันเยอะๆนะคะเชิญรับชมและรับฟังด้วยนะคะ
เอาลงเฟซอัพเฟซ เอาไปลงยูทูบ
จัดเต็มเว้ยชุดนี้
เนาะ
อะไรดอกไม้ดอกไม้
แม่ว่ะ
ดอกไม้
มันเป็นแม่ว่ะ ก็เดี๋ยวมันเป็นแม่ว่ะ
ฮะ
เออ
มันจบแล้ว
แล้ว เดี๋ยวสิเรื่องของเรา
เลื่อน เลื่อนหอรอเฮียนใช่เหรอ
นี่จบเมื่อวาน
เออเขาก็ดูเหมือนกัน ยำกับข้าว
เอาตกลงปิ่นคนเหรอ
ไม่เอา
โอ้
แล้วอ่ะ แม่แม่ ยังไม่ได้ไปก็เจอหรอกเจออะไรคะพี่โดมกรหรือเปล่าเจอนี่ไงไปแล้วก็
เออ
เสร็จไม่ได้เลยลูก
แบตจะหมดแล้วไม่ถ่ายแป๊บเดียวเอง เหลืออีกกี่กลุ่ม
ไหนแบบไหนที่ไปเยอะ
อืม
ทีแรกมาเต็มครับจัดเต็ม
มาอีกโอ้แค่นี้เข้าไปเขา
เบาๆหน่อยมันเข้า เบื่อ
น้ำหวาน
อ่านบทมาแล้ว
ชื่อน้ำหวาน
ไอ้หนูน้อยหมวกแดงอะที่มันหวาน
หนูน้อยหมวกแดง
เขาเขาอ่านบท
ค่ะแม่ เสร็จหรือยังลูกเสร็จแล้วก็ได้ค่ะ
โอ๊ย
ของจริงไหมล่ะ
เขาจำได้ว่าเขาจำได้ว่ามันไม่ได้อยู่ในบทนะ โอ้มีโต๊ะให้ด้วย <laughs> เฮ้ย อาหารว่าง คือคุณจะฟอด้วยนะ
ไม่หาย ไม่หายเลยเหรอเราคะคุณเพื่อน
เออนะ
เมื่อกี้เลื่อนจริงวะ
เออคือมันจริง อ่าหนูน้อยบุกแดงเล่นบี
อุ้ยแล้วพี่หนูน้อยหมวกแดงเล่นบีบี
แบล็คเบอร์รี่มันเรียกว่าฝุ่น
อะไร
โนเกีย
อ๋อ
เอามาเล่นบ้าง
โนเกียกล้องใหญ่
น้ำหวานทำอะไรอยู่ลูก น้ำหวาน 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 โอ๊ยเปิดสิ นี่อะไรคะคุณแม่
อืม
อ้าวแม่ไปไหน
โอ้โหคือสมัยเด็กอยู่
เดินทางดีๆอย่าทะเลทลายนะลูก
หนูน้อยเสื้อแดง
นอนเสื้อแดง
ไม่มีหมวกอะ
ไม่มีหมวก
มีเว้ย
คนหนูน่ารักว่ะ
อืม สวยเนอะ ต้นใบไม้สวย
ดอกไม้สวยจังเลย ขอหอมหน่อยได้ไหมเนี่ย
อืม โอ้ดังอ่ะ หอมเนี่ยหอมไม้ ดี เฮ้ยหมวกแดงไปฝึกเต้นนู้นเหมือนกัน
เต้นน่ารักกว่าเขาฟัง
เอ๊ะไม่จบอ่ะ จบแล้ว เอามาแต่ดอก
อุ๊ยน่ากระต่ายนี่ไม่จับมาที่นี่เลยจับ
จัดเต็มอ่ะ ตัวอะไรน่ะตัวอะไรอ่ะ โหอ่ะ จีบจริงปะเนี่ย
อ้าวแก่ไหมเนี่ยแก่ค่ะ เขียนเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย จะเอาของจะของใช้มาให้คุณยายที่ป่าทางด้านทางด้านนู้นนะคะ
อ้าว เขาฟังแต่งหมวกง่ายเนอะ ตาย เหมาะสมจริง
ก๊อกก๊อกก๊อก อยากได้จ้ะเข้ามาได้เลย
เออ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำไมคุณยายอ้วนขึ้นเยอะเลยวะ
ก๊อกก๊อกก๊อก ไหนจ๊ะ หลานยายเองจ้า
หล่นหมดแล้ว
เข้ามาเลยจ้ะ
แรง
ค่ะวันนี้หนูเอาขนมมาให้คุณยายด้วยแหละค่ะ เอ๊ะทำไม ตาคุณยายใหญ่จังเลยคะ
ใหญ่แล้ว
แล้วทำไมตาคุณยายใหญ่จังเลยคะ อ๋อ เป็นเราไม่ได้กินไง
เอาเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปไปด้วย
แค่เนี้ย
ค่ะ
เออเออ ไม่ไม่หมายถึงว่าแต่งจับไปเพลงนี้แค่เนี้ย
ยาย
อ้า
ตายแล้วไม่ใช่หรอ ยายอยู่นี่จ้ะ ยาย เป็นอะไรคะหมอ
ซึ้งมาก
ยามาก
ทิ้งตะกร้าใส่ไม่ได้นะ
คุณลูกค้า
คุณลุง
เอาไปส่งบ้านเลยค่ะ
คุณลุงให้แบบ ไปมาเล่นความยาว
เมื่อไหร่จะมา
ถ่ายไปกี่นาทีแล้ว
มาจากหลังปากคน
มีเวลาบอกปะแกกี่นาที
เก้าโมงสามเก้า
ไม่ใช่มันถึงถ่ายมากี่นาทีแล้วมีเวลาบอก ออกมีอะไร
เออนี่เหรอ
เข้าบ้านกันเอาไปบ้าน มีหมาป่าปากแม่จริงเลย
ฮะ หมาป่าใช่ไหมมา อะไรอะ
แม่ใจร้ายจริงน้องหมวกแดงทำไงเนี่ย
น้ำหวานไม่ใช่นะ
ใจร้ายว่ะ จบแล้วค่ะ
ลง
ก็ ขอถ้าสมมติการแสดงคลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะก็ขอไปนะคะ
จัดเต็ม
ค่ะฐานะ commentator ของเรื่องนี้นะคะ ก็ การแสดงก็ถือว่าขั้นดีเดียวในสายตาของพี่ม้าค่ะ
เฮ้ย หัวบัง
อาอาจจะมีบางตัวละครนะคะที่แบบว่า ใช้เสียงเหรอน่าจะใช้เสียงแบบว่าสมมติว่าคนแก่ก็ใช้เสียงคนแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นิดหน่อยนอกนั้นก็ ดีอยู่ค่ะคุณได้ไปต่อค่ะ
ของคุณครูก็มีนิดหน่อยนะคะตอนแรกอันดับแรกขอชมก่อนว่าอุปกรณ์พร้อม ดูหนูน้อยหมวกแดงก็มี ดอกไม้มีอุปกรณ์ที่ต้องเป็นความคิดสร้างสรรค์ค้อนก็เอามาใช้ฝึกหมาป่าได้ดีมาก แต่อยากจะเสริมนิดนึงสมมติเอ่อหมาป่าใช่ไหมคะหนูเป็นคนชอบลายน่าจะมีอะไรมาคุมหรือว่าให้ครูรู้ว่าตอนนี้หนูเปลี่ยนแปลงร่างแล้วนะอะไรอย่างนี้เพื่อให้ดูง่ายขึ้นชัดเจนขึ้น
สิบนาทีแล้ว
แล้วก็เวลาแสดงอ่ะอย่าหันหลังให้ท่านผู้ชม
เมื่อยแล้วเนี่ย
เพราะว่าเสียงเรามันจะไม่ออกมาข้างนอกค่ะ เพื่อนๆอ่ะคือคนดูจะไม่ค่อยได้ยินชัดเท่าไหร่ นะคะแล้วก็ถือว่าแสดงได้ดีค่ะ
เขาชอบฟังเพลงหอมอ่ะ